ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณที่ support กันเสมอมานะคะ ขอบคุณเซอร์ไพรส์สำหรับ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ สแน็คกลับมาลูก โอ้ มันสวยงามมากๆเลยค่ะทำให้คิดถึงปีที่แล้วเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคอนเสิร์ตเราก็สำหรับโชว์ทุกๆโชว์ก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะขอบคุณสำหรับป้ายภูมิใจในตัวอิงฟ้าเสมอนะคะ ขอบคุณมากๆจริง We are proud of you แล้วก็อยากให้ภูมิใจในตัวเองเยอะๆด้วยนะคะมีใคร ถ่ายรูปให้หน่อยไว้ได้ไหมคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพไว้หน่อยนะคะ ขอให้ทุกคนชูขึ้นมาสูงๆได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเก็บภาพความทรงจำไปด้วยกัน ขอป้าป้านวัดขึ้นมาถ่ายด้วยได้นะคะ